แนวปะการัง หรือพืดหินปะการัง เป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนและมีความหลากหลายมากที่สุดในทะเล แนวปะการังจัดเป็นสิ่งก่อสร้างของสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นหินปูนที่มีความแข็ง โดยสัตว์ทะเลขนาดเล็กคือปะการัง รวมถึงซากของสิ่งมีชีวิตต่างๆในทะเลอื่นๆรวมด้วย เป็นที่ทราบกันดีว่า แนวปะการัง เป็นแหล่งน้ำที่มีระบบนิเวศที่สลับและซับซ้อน เปรียบเสมือนป่าดิบชื้น มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์สิ่งมีชีวิตสูงมาก สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ มีความสัมพันธ์กันเป็นห่วงโซ่อาหารที่สลับและซับซ้อน และเป็นไปอย่างสมดุล โดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ใช้แนวปะการังเป็นแหล่งสืบพันธุ์ แหล่งวางไข่ แหล่งอนุบาลตัวอ่อน แหล่งหลบภัย และแหล่งหากิน แนวปะการังจึงเป็นแหล่งที่มีผลผลิตทางชีวภาพสูง ผลผลิตประเภทปลาเศรษฐกิจหลายชนิดพบได้ในแนวปะการัง แนวปะการังแบ่งออกได้เป็นสามประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง แนวปะการังนอกฝั่ง เป็นแนวปะการังขนาดใหญ่โต มีความกว้างนับเป็นร้อยๆไมล์ แนวปะการังประเภทนี้ไม่สามารถพบในน่านน้ำไทย ประเภทที่สอง เกาะปะการัง เกิดขึ้นจากการรวมตัวทับถมกันของปะการังในแนวดิ่ง จนกลายสภาพเป็นเกาะ ซึ่งเกาะลักษณะเช่นนี้จะพบมากในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ และมหาสมุทรอินเดีย เช่น มัลดีฟส์ หมู่เกาะซิมิลัน และเกาะสีปาตันของมาเลเซียเป็นต้น ประเภทที่สาม แนวปะการังชายฝั่ง เป็นแนวปะการังที่เกิดขึ้นในบริเวณชายฝั่งและหมู่เกาะในเขตน้ำค่อนข้างตื้น สาเหตุของการเสื่อมโทรมของแนวปะการัง อาจเนื่องมาจากสาเหตุหลายประการ ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น การเกิดปะการังฟอกขาว เนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลสูงผิดปกติ พายุพัดทำลาย การเกิดปลาดาวหนามระบาดซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการระบาดในหลายท้องที่ และสาเหตุจากการรบกวนของมนุษย์ ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว ปะการังเปรียบเสมือนบ้านของสาหร่ายซูเซนเทรี ซึ่งเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่รวมกันในเนื้อเยื่อปะการัง สาเหตุของการเกิดปะการังฟอกขาวนั้นมีได้หลายปัจจัย แต่สาเหตุสำคัญคาดว่ามาจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำทะเล จากการศึกษาของศูนย์ชีววิทยาทางทะเลภูเก็ต พบว่าปะการังที่พบในประเทศไทยส่วนใหญ่ อาศัยอยู่ในน้ำทะเลที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส แต่หากน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ติดต่อกันประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ขึ้นไป ก็จะมีผลให้ปะการังเกิดการฟอกขาวเกิดขึ้น ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเสื่อมโทรมของแนวปะการัง ไม่ว่าแนวปะการังจะถูกทำลายจากน้ำมือของมนุษย์ หรือภัยธรรมชาติ ล้วนส่งผลกระทบต่อสมดุลของระบบนิเวศ เป็นเหตุให้แหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำมีปริมาณที่ลดลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังเป็นการทำลายแนวกันคลื่นที่ได้มาจากธรรมชาติอีกด้วย ดังนั้นเราควรร่วมมือกันคนละไม้คนละมือในการอนุรักษ์แนวปะการังให้ยั่งยืน โดยสามารถทำได้อย่างง่ายๆ เช่น ห้ามการประมงอวนลาก อวนรูน เข้ามาจับปลาบริเวณชายฝั่งที่มีแนวปะการัง ช่วยกันส่งเสริมให้เห็นคุณค่าของการรักษาธรรมชาติของปะการัง เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจของท้องถิ่น วิธีการอนุรักษ์เหล่านี้เป็นวิธีการง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถร่วมกันทำได้ หากเราร่วมมือกัน แนวปะการังที่สวยงาม
ไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอคงผ่อนคลาย
ก็จะคงอยู่กับเรา ตลอดไป
หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคน